กราบสวัสดีท่านและเกิดขึ้นทุกคนนะครับ นี่ไม่ใช่อันนี้ทำแล้วนี่ก็ทำไปนานแล้วนะครับผมอ่ะนี่เป็นองค์นี้เลยวันนี้9อารามนะครับผม กฐิน9อารามเมืองแม่กลองนี่รูปแบบกล่องเนื้อนวะจะเป็นแบบนี้นะครับผมซับรองในเขาจะออกเหมือนสีเนื้อนี่ใบโบชัวนะครับผมปลุกเสกตลอดไตรมาสนะพี่นะนี่9อารามเมืองแม่กลองเนื้อนวะนะครับผมจัดสร้าง 1,199 เหรียญนี่จะเป็นใบรายการจัดสร้างน้อยนะผมบอกได้เลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นี่สวยงามวิ้งวับนะครับผมโอ้โหงามมากนะพี่นะนี่รุ่นนี้ถ้าทำไม่ผิดทำเนื้อเงินรมดำแล้วก็ ลืมไปแล้วว่าทำอะไรบ้างลองไปย้อนดูแต่เดี๋ยวจะมีอีกเหรียญหนึ่งแต่ยังไม่บอกเดี๋ยวรอชมกันนี่นะครับผมแก่ทองคำสวยงามมากนะพี่นะน้ำทองพุ่งปิดเลยรายการนี้นะครับผมผิวใหม่มากนี่ถ้าเทียบกับเจริญทรัพย์พี่ๆจะดูถึงความแตกต่างเลยนะพี่นะเขาจะดูมีคนดูผิดกันเยอะนะครับผมสำหรับ9อารามจะดูผิดเหมือนเจริญทรัพย์กันเยอะถ้านำมาเทียบกันเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าความแตกต่างอะไรยังไงนะครับผม นี่มาเรามาส่องกันดีกว่ารูปแบบเหรียญห่วงตันนะครับผมโอ้โหผิวใหม่มากว่าไม่ได้นะพี่นะผิวใหม่แบบเหมือนเพิ่งออกเมื่อวานนะครับผมห่วงตันนี้ผิวสวยงามผิวเรียบๆนะครับผมผิวจะเป็นออกเรียบๆตึงๆโอ้โหรูปแบบโอ้โหลวดลายของปู่นี่คือคมมากนะคมกริบเลยอ่ะนะพี่ท่านนี่นะครับผมแบบร่างปู่ก็จะเหมือนกับรุ่นแบบรับผลสิทธิ์บุญนิสารอะไรอย่างงี้นะครับผมในรุ่นนั้นนะในรุ่นนั้นประมาณปี53เนี่ยรูปแบบหมู่จะคล้ายๆกันหมดเลยนี่ขอบเป็นไงถ้าขอบเจริญทรัพย์เขาจะดูหนากว่านะครับผม นี่นะพี่นะ อันนี้จะเป็นเหมือนลายกระโหนกนะครับผมพื้นผิวเรียบตึง อันนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะพี่นะเนื้อนวะ เนื้อมันบนเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีบล็อกทองคำแต่ก็มีบ้าง นะครับผมเคยสอนไปแล้วนะว่าดูกันยังไงนะครับผมนี่ตรงพญาปรีศาจต้องมีขีดด้านข้างขีดน้อยๆอย่างนี้ไม่ใช่นะพี่นะ ขีดน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่นะครับผมต้องมีขีดเต็มเลย ผมเคยสอนไปแล้วลองไปชมกันได้ นี่โอ้โห สวยนะพี่นะต้องบอกได้เลยใครที่แบบว่าชอบเนื้อมันบนอะไรอย่างเงี้ย น่าเก็บครับผมจะสร้างน้อยมากนะพี่นะนี่นะครับผมหูน้ำทองพุ่งเลยน้ำทองพุ่งสวยทองปิดทองปิดเลยนะครับผม นี่พื้นผิวเหรียญ จะออกเรียบๆนะจะออกเรียบๆนะครับผมห่วงตัน นะครับผมแล้วก็จะมีเนื้อเกินเบาๆเบาๆนิดหน่อยนิดหน่อยเนื้อเกินจากการตัดนะพี่นะเจริญมั่นคงดีตลอดกาลยันพุทธซ้อนนะพี่นะล้อมรอบด้วยผมรักษาอิรักษาเท้ากุเวรรักษานะครับผมข้างก็จะเป็นยันเดาะนะพี่นะนี่ครับผมด้านล่างตรงสี่เหลี่ยมก็จะเป็นอะไรเอ่ยเคยบอกไปแล้วหลายอะไรคลิปเลยนะครับผมยันโสรสมงคลตารางนอกคือตีนี่ถึงเหนะพี่นะล้อมรอบยันสี่ทิศเอ้ยล้อมรอบสี่ทิศนะครับผมแล้วก็อักขระยันด้านข้างเทพสัตตาทั้งสี่ เลขโค้ดจะเป็นเลขโค้ดตอกนะครับผมเนื้อล่างๆจะเป็นเลเซอร์นะพี่นะนี่จะตอกอยู่ด้านล่างนะครับอู้แต่เลขสวยนะองค์นี้ นะครับผมพื้นผิวเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบเส้นรัศมีวิ่งนะครับผมวิ่งขึ้นไปยันสันขอบเลยถ้าสังเกตดีๆนะพี่นะแต่จะวิ่งเล็กน้อยนะครับผมนอกจากนั้นขอบเขาก็ถ้าไม่มีแบบว่ารอยรัศมีวิ่งก็จะดูออกเรียบๆไปเลยนะครับผมอ่ะนี่นะฮะขอบตัดคือสิ่งสำคัญที่สุดในช่องนี้ช่องนี้ต้องให้ดูขอบตัดทุกรุ่นนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางการซื้อของพี่ทุกท่านนะครับผมขอบตัดวัดจุฬามณีข้างนี้ก็ดูเหมือนแบบกินไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นะครับผมแต่ก็จะมีเหมือนแบบแหลมๆขึ้นนะแหลมๆขึ้นตรงแบบว่า ตรงไปขอบกระหนก เหมือนแบบ เห็นไหม ช่องว่างอ่ะจะเส้นเด่นจะวิ่งตรงช่องว่างพอดีเลยตรงแค่บางเส้นกระหนกนะพี่นะเราดูกันให้ดีนะครับผมโดยรวมนี่จะเป็นแบบนี้เลยคมๆนะครับผมของวัดจุฬามณีไม่เคยทำให้ผิดหวัง นะพี่นะ นี่ด้านนี้นะครับผม ก็จะกินสักครึ่งหนึ่งเกือบเต็มนะพี่นะฟันนี่อาจจะแบบว่า ไม่ค่อยคมเพราะอาจจะเป็นท้ายๆหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยโอ้โหแต่ตรงนี้คมมากกินเต็มเลยนะครับผมด้านล่างคือกินเต็มมากนะพี่นะ เส้นเด่นเส้นหนึ่งต้องตรงต้องคมต้องชัดนะครับผมดูกันไว้ให้ดีระวังของปลอมเพราะของปลอมออกมาอยู่แล้วนะพี่นะ ต้องระวังกันไว้ให้ดีนะครับผมสวยมากเนื้อนวะแก่ทองคำครับผม วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบคุณครับ